จ้าพี่น้อง เห็ดบานค่ำจ้า นี่จ้ะ สะออนหลายจ้ะ อันนี้ถึกแดดเด้อจ้ะพี่น้อง เราออกสีนี้ แต่ถ้าอยู่ฮ่มจะออกสีขาวสักหน่อยจ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บหางเดียวจ้ะพี่น้อง สาวลุงพามาเก็บเห็ดเด้อจ้า เก็บเห็ดบานค่ำจ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆเด้อจ้า ดอกบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า ดอกบักใหญ่จ้ะ มือขาเพิ่นอวบอวบแม่ นี่จ้ะ ดอกบักใหญ่จ้ะพี่น้อง เก็บเองถ่ายเองจ้า มานี่ จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดบานค่ำจ้า นี่จ้ะ สะออนหลายจ้ะพี่น้อง บ่มีมีดตัดอันขาเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดอยู่ที่บ้านจ้ะ ดอกว่าใหญ่ๆจ้ะ จ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดต่อจ้ะพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ หมดขนาดเลย นี่จ้า เพิ่นฮ้องเห็ดโคนน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้า จุ่มนี้หลายขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย บ่ถนัดเด้ ใส่ถุงมือเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ หมดขนาดเลย นี่จ้ะ บางคนเพิ่นก็ฮ้องเห็ดโคนน้อยได้จ้ะพี่น้อง เห็ดบานค่ำ สาวลุงฮ้องจ้ะ นี่อีกจุ่มจ้ะพี่น้อง หลายขนาดเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง บ่สิเห็นอยู่บ่ นี่จ้า เก็บเองถ่ายเองจ้ะพี่น้อง ถ้าเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เห็ดเมือกจ้ะพี่น้อง ดอกว่าไงจ้ะ ดอกสวยๆงามๆ นี่จ้ะ เก็บข้างเดียวจ้ะพี่น้อง มันเอาไปเพาะอยู่ได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้า ดอก นี่อีกจุ่มจ้าพี่น้อง งามขนาดจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ถึกแดดได้จ้ะพี่น้องเราออกสีนี้ แต่ถ้าอยู่ร่มจะออกสีขาวสักหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามขนาดจ้ะ เก็บเองถ่ายเองจ้ะพี่น้อง เพิ่นฮ้องเห็ดบานค่ำเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดบานค่ำจ้า เบิ่ง ดอกบักใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่ขนาดจ้ะ เก็บเห็ดเมือกก่อนจ้ะ เห็ดเมือก เอาเห็ดเมือกก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยขนาดจ้ะ เห็ดเมือกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บก่อนจ้ะ อย่าเผาหลายตาได้อจ้ะพี่น้อง ว้าย นี่จ้ะ เห็ดเมือกมีรสชาติคือ คล้ายๆเห็ดเข็มทองนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บต่อจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดบานค่ำ อันนี้เห็ดบานค่ำ หรือเห็ดจิกเพิ่นฮ้องเนาะจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ฮ้องเห็ดจิก เห็ดจิกจ้า อุ้ยตกแล้วพี่น้อง จ้ะ หาต่อจ้ะ อันนี้อีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตกกับคาบลงจ้ะพี่น้อง บอกคือ อันเด้อจ้ะ แบบบ่ต้องใส่ถุงมือนะสาวลุงบ่ถนัดกว่า แต่แบบนี้บ่ถนัดปานใดจ้ะพี่น้อง น้องที่พามาหาจ้ะ แมงคามหรือหนอนทรายเนาะ
จ้ะ
เห็นเห็ดก็เก็บเห็ดก่อนจ้ะพี่น้อง อ้ายนี่ เบิ่งจ้ะ นี่เป็นแมงคาม โดนเยี่ยวใช่แหละ นี่เป็นยังไงนี่ โอ้ย แตกแล้วนี่ เสียแล้ว นี่ เห็นปะ มาหาหนอนทราย อันนี้ได้เป็นอยู่บ่เนี่ยเอาน้องคิวเก็บนะลูกนี่พี่น้อง
คิ้วมันเตะ
ใส่ดอกแรกๆนี่ลูกเอาตัวนี้ก่อน ที่พามาหาแมงนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่เห็นเห็ดเก็บเห็ดก่อน นี่จ้ะ ใส่นี่เก็บมาก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนจะเป็นนางเลยจ้ะพี่น้อง จะเป็นหนอนก่อน
นี่เป็นหนอนแบบนี้ก่อน นี่แม่
นี่จ้ะ
มันจะเป็นหนอนแบบนี้ก่อน นี่เป็นหนอนแบบนี้แล้วค่อยเข้าบ่อนี่ตู้เข้าบ่อแล้วหนอนเข้าบ่อนี่
ไปบีบขี้ออกนะน้องนุ้ยแล้วใส่ นะใส่เลยบีบขี้แล้วก็ต้มแล้วก็ทอดจ้ะพี่น้อง อันนี้ให้ไปล้างน้ำแล้วก็ทอดได้เลยจ้ะ ไปหาต่อเอาไปเลย กลับมาถึงบ้านเลยเด้อจ้า อันนี้เห็ดที่เราเก็บมาจ้ะ น้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ
ได้หลายอยู่เด้อจ้ะเศร้าเนาะลูกเศร้าให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ อันนี้เห็ดปวกตากเพิ่นให้มาเนาะดอกบ้างใหญ่จ้ะพี่น้องเพิ่นมามีดอกเดียวเอาไปซะเพิ่นว่าเพิ่นให้มาจ้าเนี่ย
ล่างต้องล่างต้นบตัดกันยังเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ยังหลายอยู่จ้ะ
ค่ำเริ่มค่ำแล้ว ไปนอน
อันนี้นางมันจ้ะพี่น้อง สาวลุงว่าสิตั้งใจว่าจะไปไอ้เก็บเนี่ยในด้วงเลยจ้ะพากันไปขุดด้วงนี่ละจ้ะ เนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ
ก็เลยเห็นเห็ดก็ต้องถ่ายเอาเห็ดก่อนจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
มันพอได้เกงนะ
อันนี้หนอน
นี่จ้ะหนอน
หนอนแล้วก็แมงคามเนาะน้องนุ้ยเนาะ
นี่จ้ะ นี่บะใส่ขี้
พอได้กินแล้วน้องนุ้ย
ใส่ขี้นี่ใส่อันนั้นออกมาก็เป็นมีได้จ้าคล้ายๆเอหนอนอย่างคุณพ่อ
สาคู
ด้วงเนาะเออหนอน
ด้วงสาคู
จ้ะเนี่ยด้วงสาคู
คล้ายๆกันอยู่เลยเนาะ
จ้ะ เอาขี้ออกแล้วแล้วก็ไปต้มต้มแล้วก็ทอด ใส่ใบมะกรูดใส่ไอ้อันนั้น
เตยหอม
เตยหอมจ้ะกลิ่นหอมหอมจ้ะพี่น้องแซ่บขนาด แต่ไผมักใส่คุกผงใบกุ้งบาร์บีก้าก็ได้เด้อแม่
แซ่บมันบ่
แซ่บจ้ะหมูคอยคุกให้กินอยู่
บ่นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้า นี่จ้ะหมานเนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ
ได้ทั้งนางได้ทั้งหนอนโอ้ยสารพัดจ้ะพี่น้องหาอยู่หากินเนาะน้องนุ้ย
เฮ็ดต่อจ้ะมันสิค่ำแล้วเนาะแม่เนาะ
ได้จ้าแค่นี้ละจ้ะคลิปนี้ สวัสดีจ้ะพี่น้อง